สวัสดีครับ ชาว Seven Knights 2 Server Global ทุกคนเลยนะครับ ก็กลับมาพบผม Acid Aqua อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไป เล่น dungeon พัฒนานะครับชั้น 10 นะครับ แล้วก็จะแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าใช้ตัวละครแบบไหนดีนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครไหนบ้างรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ผมใช้ในการผ่านชั้น 10 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะแยกเป็น dungeon เดียวนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปรวมแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับ ผมจะ set mastery ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆตั้ง mastery เป็นสายระยะไกลนะครับ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ละกันเนาะผมเอาเป็นRank AOE ไหมเป็น Rank AOE ดีกว่า Rank AOE นะครับ เพราะว่าต้องใช้ตัวยิงไกลนะครับ จริงๆ ไม่ต้องใช้ตัวยิงไกลก็ได้ แต่ว่ายิงไกลจะ safe กว่านะครับ แต่ว่าขอเป็น skill AOE นะครับ เป็นหลักก็คือตัว skill หมู่นะครับเยอะๆ ยิ่ง skill หมู่เยอะนะครับ ยิ่งดีนะครับสำหรับผมเล่นเป็นตี้ยิงไกล ผมจะใช้เป็นตีไกลแรงขึ้นนะครับ 5%แล้วก็ skill หมู่นะครับ skill วงกว้างนะครับของพันธมิตรเพิ่มขึ้น 30%นะครับตรงนี้นะครับที่เหลือก็คือจะใส่เป็นโจมตีนะครับหมดเลยตั้งสถานะเพิ่มสถานะไม่มีผลนะครับ อะไรใครมีอะไรแรงๆก็ใส่ได้นะครับ ตอนนี้ mastery ผมเต็มแล้วเนาะโอเคจะ set เป็น rank PVE rank อ้าวเมื่อกี้ผมไม่ได้ save ชื่อเหรอก็ไม่เป็นไร นะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้นะครับอ่ะไปที่ raid นะครับไม่ใช่ raid นะครับ ดันเจี้ยนทองนะครับ ดันเจี้ยนทองนะครับ ดันเจี้ยนนี้นะครับจะมี monster จำนวนมหาศาลนะครับออกมาให้เราใช้ skill หมู่ในการเคลียร์นะครับสำหรับตี้ที่ผมแนะนำนะครับ คือตี้นี้นะครับลูดี้แดงนะครับยอนฮีเซเลน่าแล้วก็เช แต่ว่าการจะเล่นตี้นี้นะครับจำเป็นต้อง เล่นแบบ play safe ก็คือถ้าเกิดคุณไม่เล่นคารินนะครับคุณจะห้ามตายโดยเด็ดขาดแต่ว่าตี้นี้จะทำ damage ได้ต่อเนื่องแล้วก็ skill ได้ต่อเนื่องกว่านั่นเองนะครับกรณีที่เราใส่คารินเข้ามานะครับ
あなたに
แน่นอนว่า
奇跡を。
ทีมจะปลอดภัยขึ้นแต่ damage เพื่อนๆอาจจะไม่พอ ถ้าเราเล่นคารินนะครับจะค่อนข้างบังคับว่าต้องมียอนฮีเลย ไม่สามารถเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเซเลน่านะครับมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่มียอนฮี
ステージに上がる時間よ。
แล้วใช้ตัวอย่างนีโอเดลโลนะครับในการผ่านได้ แต่ต้องเล่นแบบระมัดระวังมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแบบหลาย ๆ แบบให้ดูแล้วกันนะครับแบบแรกเอาเป็นแบบธรรมดาก่อนนะครับ
あなたに奇跡を。
เน้นจบเร็วนะ แล้วก็เนื่องจากว่าผมผ่านมาแล้วนะครับทำให้ผมได้ buff เพิ่มเติมทำให้ผมเนี่ยตีแรงขึ้นอึดขึ้นนะครับมากๆเลยจะเล่นค่อนข้าง chill นะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทีมที่ผมเล่นชิลๆเนี่ยตอนแรกมันจะยังไม่ผ่านนะครับ ผมก็ทุลักทุเลมาก่อนเหมือนกันนะฮะ ทีมนะครับทีมแรกที่จะเล่นเป็นตัวอย่างก็คือทีมนี้ลูดี้ยอนฮีคารินแล้วก็เช เชจะเป็นตัวปั่นเกจนะครับเร่งเกจให้กับลูดี้นะครับแล้วก็ยอนฮีทำให้สามารถออก ulti นะครับเรียกอุกกาบาตลงมาเป็น AOE ได้ส่วนลูดี้ก็กางโล่เรื่อยๆนะครับทำให้เราสามารถยืนชนกับ monster จำนวนมากได้นะฮะสัตว์เลี้ยงเอาตัวที่ดีที่สุดเท่าที่มีแล้วกันนะครับส่วนแผนนะครับแนะนำ2แผนนะครับแผน Critical นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการ damage นะครับเอา Critical ก็ได้นะครับหรือนะครับแผนตีเร็วก็ได้เพราะว่ายอนฮีการโจมตีปกติจะตีเป็นวงกว้างนะครับสามารถใช้แผนตีเร็วนะครับเพื่อที่จะให้ยอนฮีเนี่ยตีธรรมดาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับรวมถึงจะทำให้เก็บเกจ ultimate ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับสามารถเล่นได้2แผนนี้เลยนะครับ ผมลองเล่นเป็นแผน Critical ให้ดูแล้วกันนะครับเอาล่ะ ตามนี้นะครับ Mastery อย่าลืมเปลี่ยนเป็นระยะไกล AOE นะฮะตามที่เราเล่นเลยนะครับโอเคไปลุยกันนะครับ เริ่มมาก็ให้เรา control tank นะครับแล้วก็รวบตี้ก่อนนะครับ ให้รวมตี้นะครับเป็นจุดเดียวกันนะครับแล้วก็ไปหาเหลี่ยมนะครับหามุมตรงไหนก็ได้สักมุมหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยตี้นะครับให้มันเล่นไปโดยที่ในช่วงแรกนะครับที่เพื่อนๆเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยยังไม่ผ่านเนี่ยมอนจะตีแรงมากทำให้เราอาจต้องเดินแทงหลบบ้างอะไรบ้างนะไม่ใช่ว่าไปยืนชนแบบไอ้นี่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอออก skill ครบรอบแรกนะครับหลังจากที่เชมันเร่งเกจ ultimate ให้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มสบายขึ้นนะอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมมี buff สีเขียวนี้นะครับเป็น buff dungeon เลยทำให้ยืนค่อนข้างสบายกว่านะครับจริงๆเนี่ยยืนยากมากนะ แล้วก็พอเกจเต็มนะครับยอนฮีจะออก ultimate นะครับซึ่ง ultimate ยอนฮีเนี่ยมันจะเป็นวงกว้างแล้วค้างอยู่ในสนามสักพักหนึ่งนะครับทำ damage เป็น dot นะฮะทำให้เราสามารถเคลียร์ monster ได้เร็วมากนั่นเอง ต่อให้เราใช้ตัวละครอื่นมาผมก็มองว่าไม่มีตัวไหนเทียบยอนฮีได้นะ สำหรับ dungeon นี้นะครับ อย่างเนโอเดโลเนี่ยตีหมู่เยอะก็จริงแต่ว่าเนโอเดโลเนี่ยมี skill buff skill หนึ่งนะครับทำให้ damage ขาดตอนนะแล้วก็ damage จาก ultimate ของเดลโลนเนี่ยเนโอเดโลนเนี่ยนะครับเขาก็เป็น damage แบบครั้งเดียวไม่ได้เป็น damage dot นะครับตัวละครที่มี damage dot AOE นะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสไปค์นะครับใครมีสไปค์สามารถเอามาใช้ได้นะครับใช้แทนยอนฮีได้สไปค์นีโอเดโลนนะครับเป็นตัวที่ผมแนะนำเป็นตัว damage หลักของ dungeon นี้นะ แต่ว่าสไปค์ก็มี skill เดี่ยว skill หนึ่งนะครับก็จะคล้ายๆกับนีโอเดโลนแหละนะครับจะมี skill fail skill หนึ่งแต่ว่าสไปค์เนี่ยจะมี ultimate ที่ดีกว่านีโอเดโลนนะครับประมาณนี้วิธีเล่นไม่ยากครับ แต่ว่าอันนี้คือเราต้องเล่นแบบ play safe หน่อยนะอาจจะมีต้องแบบรวมตี้นะครับแล้วก็วิ่งหนีบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันสบายแล้ว ถ้าเรามีคารินนะครับเรา fail ได้แต่ว่าการ fail ของ dungeon นี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันถ้าแทงล้มเนี่ยคือต่อให้ชุบขึ้นมาปุ๊บโดนมอนลุมก็ตายเลยเหมือนกันนะพอตี้มันเริ่มเดินกระจายกันก็อาจจะถอยมารวมกันหน่อยก็ได้ครับ หรือไม่ก็ถ้าใคร skill damage ไม่ทันนะครับก็สามารถวิ่งหนีสักครู่นะครับเพื่อรอ cooldown ได้ พยายามยืนหลบมุมใดมุมหนึ่งนะมอนมันจะได้ค่อยๆเดินมาหานะครับ อย่าไปเล่นกลางจอนะ ไม่งั้นมันจะโดนลุมจากทุกทิศทางนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นทีมแรกนะครับที่ผมแนะนำมา อันนี้เป็นทีมที่ผมใช้ในการเคลียร์ชั้น 10 นะ ตอนที่ผมเล่นชั้น 10 นะครับ ผมใช้คารินตอนนั้นplay safe นะครับ ก็เลยเอาคารินมาลง เนื่องจากว่ามอนมันตีแรงมากนะครับเอาล่ะ ก่อนจะไปพบกับทีมอื่นๆนะครับ เราก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ ร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมเกม Seven Knights 2 นะฮะ ใครสนใจเติมเกม Seven Knights 2 นะครับ ก็สามารถไปเติมได้ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับผม แต่ว่าสำหรับเรื่อง rate ราคานะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ สอบถามเรื่อง rate ราคาก่อนที่จะทำการตัดสินใจเติมเงินด้วยนะครับ เพราะว่า rate ราคามีการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ให้เช็คอีกทีหนึ่งรวมไปถึงก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ มีกิจกรรมนะครับ แจ้งโค้ดนะครับ หลังจากเติมแล้วนะครับ AA7K2 นะครับไปด้วยนะครับ เพื่อลุ้นรับนะครับสิทธิ์นะครับไปลุ้นรับกิจกรรมนะครับหูฟังนะครับ Razer Hammerhead นะครับ1รางวัลนะฮะหมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้นะครับผม เอาล่ะกลับมาที่เกมนะครับ เราก็จะมาปรับทีมกันนะฮะโดยที่ทีมที่ผมแนะนำนะครับ อีกทีมหนึ่งเนี่ยคือใช้ Neo d e l o n แทนในส่วนของยันฮีนะครับ เราสามารถเล่นเป็นทีมนี้เลยก็ได้นะครับ สามารถเล่นเป็น formation นี้เลยได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอลองอีกตัวหนึ่งนะครับ มาใช้คู่กันกับ Neo d e l o n นะฮะเพื่อเติม damage ที่ขาดไปนะครับ เพราะว่า Neo d e l o n เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นตัวฟ้านะครับ แล้วก็ damage มันรองจากยอนฮีอยู่แล้วนะครับทำให้ไม่สามารถเล่นได้เต็มที่นะ ตัวละครที่ผมจะใช้แทนนะครับก็คือเซเลน่านะครับเซเลน่าผมจะเอามาแทนคารินนะฮะ
ステージに上がる時間よ。
การเล่นแบบนี้เนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงกับยอนฮีมากที่สุด แต่ว่าข้อเสียคือเราอาจจะตายได้นะครับ คือห้าม fail เลยนะ เพราะเราไม่มีตัวชุบแล้วนะครับ ส่วนเซเลน่าผมใส่เป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีนะฮะ เพื่อที่จะให้มี damage มากขึ้น แล้วก็ heal แรงขึ้นตามพลังโจมตีด้วยนะครับ ในส่วนของเซเลน่าเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนจากแหวน heal นะครับ เอ้ยเครื่องประดับ damage นะครับ เป็นเครื่องประดับ heal ก็ได้ อันนี้ลองปรับใช้ดูนะครับ รูปแบบแผนนะครับ ผมขอใช้แผนเดิมนี่แหละนะ เป็น critical เลย กลัว damage จะไม่พอนะครับ แล้วก็แน่นอนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทีมนี้นะครับมันผ่านชั้น 10 ได้นะครับ แต่ว่ามันจะตึงมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะผ่านสบายขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องรอ item นะครับที่ดีขึ้นนะฮะหรือไปหายอนฮีมาเล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะพอไหวหรือเปล่านะ เริ่มจากการที่เรารวมตี้ก่อนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ มาที่มุมใดมุมหนึ่งเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเลย แล้วก็ปล่อยตี้นะครับ ในช่วงแรกต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า damage เราไม่ได้รัวเท่ายอนฮีนะ นี้เรามี 2 ตัวนะครับอาจดึงๆเข้ามาหน่อยนะฮะจะได้ให้มอนมันเดินมากระจุกกระจุกกันนะครับ ถ้ารูดี้เราออกไปไกลเกินเนี่ยอาจจะมอนอาจจะไม่รวมได้ แล้วก็จะเห็นว่า damage เราไม่พอนะฮะอาจจะต้องเดินนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะรอ cooldown skill นะครับ โอเคเชเปิด ultimate แล้วทุกคนโอเคพร้อม พอเชเปิด ultimate แล้วเนี่ยรูดี้มันจะกางโล่ได้เนี่ยเราจะเริ่ม chill ขึ้นแล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มวน skill ได้ เดลโลน ulti อ้าวเดลโลนไม่ ulti เหรอ โอเคติดละ ปึ้งหายไปนะครับดงหนึ่งแต่ว่าเหมือนมันจะมีการจำกัดจำนวนตัวละครอยู่นะที่จะโดนใน skill AOE นะครับอันนี้ผมไม่เคยสังเกตเหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันโดนไม่ครบทุกตัวนะเห็นไหมบางตัวมันไม่ตายนะอันนี้ต้องลองสังเกตดูนะครับก็ระวังอย่าประมาทเกินไปว่าเห็นมอนเยอะแล้วจะออก skill หมู่เคลียร์ได้หมดนะ ผมว่ามันน่าจะมี limit อยู่คือเกมอื่นๆที่ผมเคยเล่นมาบางเกมเนี่ยเขาก็มี limit อยู่เหมือนกันนะไม่สามารถใช้ skill AOE นะครับโดนมอนทุกตัวนะครับใน area ได้นะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่อุ้ยเกือบตาย มีสัตว์เลี้ยงอย่าลืมใช้นะฮะแล้วก็เดินบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าทีมนี้ damage ไม่ได้สุดเท่ายอนฮีนะฮะ ส่วนใครที่มีตัวละครอย่างสไปซ์นะครับก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะสไปซ์เนี่ยมี skill AOE แบบยอนฮีด้วยคือ skill ultimate ของสไปซ์มันจะเป็น skill แปะพื้นใช่ไหมครับอันนี้สามารถใช้ได้เหมือนกัน
みんな楽しみましょう。
ตูมโอเคได้อยู่ได้อยู่ อันนี้เนี่ยเราได้ buff พลังโจมตี 30% กับพลังป้องกันมาด้วยนะมันถึง damage พอแล้วก็ shield ขนาดนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยต้องเล่นแบบตึงๆแล้วก็น่าจะผ่านแบบเฉียวเฉียดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปทำของเพิ่มขึ้นอาจจะต้องมีอาวุธบวก20นะไม่งั้นเนี่ยอาจจะตีไม่ไหวนะครับผม โอเค
みんな
ได้แล้วอันนี้ก็ยังขนาดมี buff แล้วก็ยังแอบเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่สามารถ auto ได้นะแต่ทีมยอนฮีเนี่ยผมค่อนข้างจะ auto ได้นะครับแค่เอาไปยืนหลบมุมไว้หน่อยหนึ่งถ้าไม่ซวยจริงๆเนี่ยคงไม่ตายนะ
みんな楽しみましょう。
โอเค รอเห็นไหม เนโอเดโร ulti โดนเมื่อกี้ตายไม่หมดนะครับ วนนิดหนึ่งเนโอเดโรตีปกติเป็นหมู่เหมือนยอนฮีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ยังไงก็ต้องรอ skill อยู่ดีนะโอเคผ่านนะครับใช้เวลาไปเกือบหมดนะเพราะฉะนั้นแล้วตอนเคลียร์รอบแรกเนี่ยน่าจะได้ระดับประมาณ A นะครับของประมาณนี้นะน่าจะเคลียร์ถึงระดับ A ได้นะครับอาจจะยังไม่ถึง S อาจจะต้องรอของที่มากกว่านี้หน่อยนะครับหรืออาจจะต้องไปหาตัวละครที่แข็งแกร่งกว่านี้นะครับมาช่วยในการแบกนั่นเองนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ